ท่านให้กินน้อยไม่รู้เพราะอะไรนะแต่รู้ว่ากินน้อยมากแต่ทรงฌานทั้งวันไม่ได้หยุดเลยนะ มันพร้อมกับการที่จะทำให้ใจเราเนี่ยสะอาดเพื่อรับพลังงานของครูบาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่มากวันนี้คือท่านท้าวมหาพรหม เช่นเดียวกันกับคุณเองสิ่งที่ผมจะแนะนำนะวันนี้อะไรที่ขุ่นข้องหมองใจทำให้ใจคุณเศร้าหมองเนี่ยทิ้งซะละเว้นความชั่วทำความดีทำจิตใจให้เศร้าหมองเมื่อเช้าทำดีไปแล้ว เราเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณทำบุญมาทั้งหมดเนี่ยเราถวายพระ นะครับถวายพระถวายสังฆทานนะครับถวายเครื่องบวงสรวงทั้งหมดที่คุณเห็นนะครับ ที่เห็นทั้งหมดนะครับและที่สำคัญคือ เราเอามาจัดงานทั้งหมดทั้งข้าวปลาอาหารการกินเชื่อว่าทุกคนจะไม่บกพร่องในเรื่องเหล่านี้แต่บกพร่องอะไรบ้างอย่าว่ากันนะครับเพราะว่าทุกคนมาด้วยใจเราทำงานด้วยใจจริงๆ16 ปีคุณคิดดูว่า มันเกิดภาพไม่ได้เกิดง่ายๆพี่ชาติ บอกเลยส่วนตัวเนี่ยเวลาจะจัดงานทุกครั้งเนี่ยผมจะบอกครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอว่า มันเป็นภาระใหญ่ของผมเหลือเกินหลวงพ่อนะท่านท้าวมหาพรหม จะทำยังไงให้สำเร็จท่านก็บอกผมอย่างเดียวว่าหน้าที่ของเธอคือทำใจให้บริสุทธิ์เท่านั้นเอง ผมไม่ทำเลยนะทำใจอย่างเดียว คนจะมาเท่าไหร่เงินจะเพียงพอการจัดงานไหมงานจะเรียบร้อยดีหรือเปล่าผมวางใจสงบเรียบร้อยหมดแล้ว เช่นเดียวกันกับวันนี้อยากให้คุณเนาะถือศีลห้าให้บริสุทธิ์เราสมาทานศีลแล้วนะศีลห้าให้บริสุทธิ์สมาธิอย่าภาวนาพุทโธสวดคาถาเงินล้านเรื่อยๆทำจิตให้เป็นสงบละความห้าทั้งหมดนะครับสาม ใช้ปัญญาพิจารณาครอบ ใช้ปัญญาพิจารณาครอบคลุมกับใจตัวเองนะครับ ให้ทรงอยู่ในฌานสี่ให้ได้ นะครับฌานสี่นะครับให้ได้ พิธีนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยเชื่อว่า ความสำคัญของงานวันนี้นะครับเชื่อว่าทุกคนจะได้สิ่งที่เป็นมงคลกลับบ้านแน่นอนหนึ่ง เมื่อเจิมเสียงนะครับเมื่อเจิมพิธีเบิกตรีเนตรแห่งพรหมนะฮะ เราจะเจิมหน้าผากที่จุด กึ่งกลางอุณาโลมนะครับ เป็นเครื่องหมายของ บุตรหรือธิดาแห่งพรหม นะเราทรงพรหมวิหารสี่สมบูรณ์แล้ววันนี้ จะบอกคุณว่าจะบอกว่าพิธีแห่งพรหมผมไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็นมหาพิธี เบิกตรีเนตรแห่งพรหมเลย ต้องเรียกว่าเป็นมหาพิธีเบิกตรีเนตรแห่งพรหมจุดแรกที่จะเจิมให้คือบริเวณหน้าผากหรืออุณาโลมซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่าทิพจักขุญาณเมื่อเจิมหน้าผากด้วยแป้งมงคลเป็นแป้งเจิมที่ครูบาอาจารย์ท่านเจิมไว้ตั้งแต่เจ้าพระคุณสมเด็จเกี่ยวนะครับ แล้วก็แป้งเจิมของ หลวงพี่สมปองที่ผมเคารพนับถือนะฮะหลวงพี่เล็กนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆจนกระทั่งพิธี16 ปีนะครับ เมื่อเจิมจุดอุณาโลมแรกจุดแล้วเบิกตรีเนตรแห่งพรหมแล้วผมจะประทับบ่าขวาด้วย คาถาแห่งพรหมนะครับ ซึ่ง การประทับบ่าขวาเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ การเปิดนะฮะทิพย์จักขุญาณโดยใช้บารมีขององค์อมรินทร์หรือพระอินทร์และกำกับด้วยคาถา นะครับ ทิพย์จักขุญาณ ประทับบ่าขวาให้นะครับ จากนั้นจะประทับบ่าซ้ายให้นะครับ ด้วยคาถาของพญาพิเภกเวสสุญาณ ซึ่งเป็นบรมครูของโหรนะครับเทพแห่งวงการพยากรณ์ของสารบัญพรหมยานพยากรณ์กำกับด้วยคาถาของพญาพิเภกนั่นคือ3จุดนะครับ เมื่อประทับเสร็จแล้วนะครับในระหว่างพิธีให้คุณพนมมือไว้นะครับให้ไหว้ครูบาอาจารย์นะให้ไหว้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ได้ไหว้ผมนะย้ำอีกทีนะห้ามกราบด้วยนะครับจากนั้นเมื่อประทับบ่าเสร็จแล้วคนก็จะลงไปถูกไหมฮะผมจะมอบ เหรียญ พระพรหมและพญาพิเภกถือว่าเป็นเหรียญพระพรหมและท้าวมหาพรหมและพญาพิเภกรุ่นแรกของงานครบรอบ16ปีนะอัลปาก้าสีเงินเก็บไว้ดีๆนะครับรุ่นนี้ เนื่องจากอะไรก็ตามปกติแล้วเนี่ย เวลาทำเหรียญเนี่ยเขาจะมีห่วงปรากฏว่าโรงงานเขาไม่ทำห่วงก็ดีเหมือนกัน เพราะแสดงว่าเวลาคุณเอาไปเลี่ยมไปต่างๆเนี่ยก็จะเกิดความสวยงาม และรุ่นนี้ผมตั้งชื่อว่ารุ่นหมดห่วงนะ หมดห่วง คือต่อไปคุณจะไม่มีห่วงอะไรแล้วนะคุณจะมีแต่ความสุขกายสบายใจไม่กังวลเรื่องใดทั้งสิ้นโดยเฉพาะเรื่องการดูดวง ดังนั้นพิธีนี้จึงถือว่าสำคัญมากและเป็นประวัติศาสตร์ของการจัดทำพิธีแบบนี้ ที่เหลือไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ไม่กล้ารับปากนะครับ ถ้าผมยังอยู่16ปีเจอกัน แต่ถ้าครูบาอาจารย์ให้ทำซึ่งปกติแล้วเนี่ยท่านก็จะทำทุก5ปี5ปีครั้งหนึ่ง5ปีครั้งหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายจะไปปีที่16นะฮะอันนี้ยังไม่แน่ใจนะขอดูก่อนนะครับว่าท่านจะยังไง ต้องรออย่างเดียวครับทำไม่ได้คือจะบอกคุณว่าเวลาผมทำอะไรพิธีเหล่านี้ไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำไม่ใช่นะ เพราะคุณต้องเข้าใจว่าภาระความรับผิดชอบการทำงานใหญ่ขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยมากทั้งกำลังกายกำลังใจและการโดนทดสอบเยอะมาก อยากจะบอกคุณนะว่าขอบคุณจริงๆที่คุณมาในวันนี้และคุณต้องขอบคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดลจิตดลใจให้คุณมาเพราะ ถ้าไม่มีท่านด้วยความเมตตาของท่านไม่เกิดแน่นอนงานแบบนี้ และย้ำนะครับว่าพิธีแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยและไม่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้มาก่อนนะ ดูความสำคัญนะฉะนั้นมาแล้วรักษากำลังใจให้ดีใจยิ่งบริสุทธิ์สะอาดเป็นแก้วใสประกายพรึกเท่าไหร่ คุณมีทิพย์จักขุญาณคุณโปรดมองเถิดคุณจะเห็นสิ่งที่เป็นมงคลและมหัศจรรย์อย่างมากมายนะครับมีโอกาสออกไปดูฟ้านะว่าฟ้าสวยไหมฟ้าเปิดไหมนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับพี่ชาตินี้ครับ
กราบอนุโมทนาอาจารย์แล้วก็
แล้วก็ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม วันนี้ ผมเป็นเพียงแค่ประตูหนึ่งที่จะเปิดเหมือนทำประตูให้ทุกคนไปเปิดดูว่า ผมตั้งใจทำสารพันมูคือตั้งใจทำของจริงอย่างเดียวเลยครับนั้นเวลาทุกคนเปิดไปแล้วเจอของจริงแล้วประสบการณ์ของตัวเองทุกคนได้ จะได้ชีวิตที่ดีขึ้นจริงนั่นคือความตั้งใจเนาะแล้วก็โชคดีมากครับที่ได้เจออาจารย์พรหมญาณนะครับแล้วก็ อีกในอนาคตเราจะมีสิ่งดีๆทำกับอาจารย์อีกเยอะแยะมากมายเลยครับนี่เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองเนาะอาจารย์เนาะ
พี่ถวยพิธีเคยบ๊วยเคยไปพิธีหลายๆพิธีวันนี้เข้ามาเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โอ้ ก็ สัพยะ
ถึงชั้นพรหมเลย ถ้าณตอนบวงสรวงคุณหลับตานะคุณจะเห็นความร่มเย็นแล้วแบบมันสงบมันเงียบ มันเหมือนเราไม่อยู่ในโลกเนี่ยถ้าใครสัมผัสได้คุณโอ้โหประเสริฐมากเลยครับแล้วคุณจะเห็นความร่มเย็นของพรหมชั้นพรหมว่า ที่สุดที่สุดจริงๆครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นถ้าเกิดใครสัมผัสได้จะรับรู้ได้เลยเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ตั้งแต่ผมมาเจออาจารย์เนาะผมก็ไม่เคยรู้จักมโนมยิทธิครับแต่พอได้ทำสัญจรด้วยได้ไปเรียนได้สมาธิด้วย หลังจากนั้นเจอหลวงพ่อบ่อยเลยครับ อาจารย์เชิญเลยครับ
เชิญครับ
เชิญครับ
แขกพิเศษผมอีกคนหนึ่งนะครับน้องยดา
อ๋อยดา
นางเอกร่างทรงนะครับ
ยะดาสวัสดีค่ะ
ดีครับยดาเชิญ
ต่อเลยครับอาจารย์กำลังคุยสนุกเลยครับ
เลยครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงแม่ยดาวันนี้เข้างานพิธีเป็นครั้งแรก
โอ้ตื่นเต้น ก็รู้สึกใช่ค่ะครั้งแรกเลย ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ปิติมากๆเมื่อกี้น้ำตาไหลไปแล้วค่ะ
ลูกชายมาแล้ว
อ้าวที สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
FC ยดาเขา
ดีตัวน้อยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปถ้า อย่ากังวลนะรุ่นลูกคุณถ้ากลัวไม่มีพิธีแบบนี้เดี๋ยวจะถ่ายทอดน้องทีนะครับ หลายคนบอกโอ้รุ่นแม่มีพวกดีรุ่นลูกจะยังไงต่อ ไปลูก โอเคเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรครับเพราะว่าตอนนี้คือจะบอกอย่างนี้ว่านอกจากกินน้อยนอนน้อยแล้ว มันถูกคุมด้วยอะไรบางอย่างครับ
ครับ ผมขออนุญาตถือว่าบันทึกเทปด้วยเลยอาจารย์ ใครบอกอาจารย์ว่า16 ปีคือผมอยากรู้ว่า ครูบาอาจารย์มาบอกว่าอะไรบ้างถึงให้จัดงานนี้ครับอาจารย์
คือเวลาจัดงานอะไรพวกนี้ผมไม่ได้คิดว่าต้องจัดอะไรด้วยเพราะว่าหนึ่งเรามีงานไหว้ครูประจำปีอยู่แล้วเราไม่ได้คิดอะไรด้วยนะ
ครับ ครับ ครับ
คือเวลาที่ท่านมาสั่งงานท่านจะบอกว่า ปีนี้เป็นปีที่16เธอจะต้องจัดงานพิธีเบิกตรีเนตรแห่งพรหมท่านก็สั่งอย่างนี้ครับ พอสั่งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาท่านคุยกับท่านเนี่ยมันจะรู้งานแล้วว่าท่านต้องการให้ทำอะไร ดังนั้นภาระหน้าที่ที่เราต้องทำคือเรารู้แล้วว่ามันจะมีคนมาร่วมงานเยอะมากเพราะรอบ16 ปี ปกติเราจัดงานไหว้ครูเต็มที่ก็1,000 คนใช่ไหม ประมาณ800 1,000 คนจะไม่ทะลุถึง 1,500 เกือบ 2,000 แบบนี้ เราก็กังวลแล้วหนึ่งสถานที่วัดรับไม่ได้แน่นอน เวลาท่านสั่งงานเนี่ยเวลาเรารับคำสั่งอะไรพวกเนี้ยผมจะเป็นคนที่มีเหตุและผลเสมอว่า เฮ้ยถ้าเกิดคนขนาดนี้ต้องหาที่แบบไหน ก็ต้องไปหาสถานที่หมด ก็มาเจอที่นี่ซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือพี่ยุ้ยเนี่ยรู้จักกันมาเกือบ10 ปีนะไม่เคยคุยกันเลยไม่เคยรู้ว่าท่านรับผิดชอบดูแลหอประชุมแห่งนี้ดูสิท่านจัดสรรไว้ให้ พอท่านสั่งอย่างนี้ปุ๊บเรามาเจอคนแบบนี้สถานที่ก็จบแล้ว และทีนี้การรับงานรับมือคนตั้ง 1,500 1,600 คนทำยังไง เราประกาศแค่ ไม่ถึง2 อาทิตย์คนเต็มแล้วล้นแล้วนี่ยังมากันไม่หมดยังบ่นกันมากมายนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าสถานที่มันจำกัดด้วยแบบนี้ แล้วท่านก็สั่งเลยว่าต้องทำอะไรอ่ะคทาพรหมใช่ไหมพิชาติคทาพรหมใช่ไหม คทาพรหมก็มีคนมาถวายให้มีคนมาจัดการให้ต้องใช้แบบนี้แบบนี้ที่จะสั่งว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ที่สำคัญการทำพิธีจะต้องทำพิธีเบิกตรีเนตรตรีเนตรคือ3 ครั้ง3 ครั้งคือ1เบิกตรีเนตรแห่งพรหมคือจักษุของอุณาโลม นะครับเพื่ออัญเชิญจิตและ ดวงญาณแห่งพรหมสถิตไว้ณจุดนั้นเพื่อเราดูดวงจะได้เกิดความแม่นยำทั้ง3โลก2คือการประทับบ่าขวาด้วยกำลังของพระอินทร์3คือการประทับบ่าซ้ายด้วยกำลังของพญาพิเภก เพราะนั้นกำลังจะบอกว่าตอนนี้คุณได้กำลังของ นะครับพรหมอินทร์และพญาพิเภกครบสมบูรณ์ ใครที่ทำอาชีพหมอดูนับแต่นี้ไปเนี่ยจะบอกว่าเป็นหมอดูไม่ได้ดูดวงไม่ได้เนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์จะสถิตติดคุณไปทั้งหมดตลอดระยะเวลาที่คุณใช้ไพ่พรหมญาณในการดูดวง เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์นับแต่นี้ไปผมเชื่อว่าคุณจะเจอปาฏิหาริย์เองและทุกครั้งที่มีการทำพิธีแบบนี้คนที่เข้าร่วมพิธีครับไว้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆตามลำดับทั้งทางโลกและทางธรรม
สาธุ
คำว่าอดอยากยากไร้คำว่าไม่มีจะไม่บังเกิดขึ้นกับเขาเลย
สาธุ
และที่สำคัญในเมื่อพระพรหมท่าน รับคุณด้วยดวงจิตแห่งพรหมเนี่ยเป็นกุลบุตรเป็นกุลธิดาแล้ว สายของเราไม่ไปต่ำแล้วครับ เราขึ้นสวรรค์เราขึ้นพรหมแน่นอน กำลังสูงสุดคือพระนิพพานเพราะท่านท้าวมหาพรหมนั้น ท่านเป็นพระอริยะเจ้าสูงสุด ที่ดูแลพระโสดาบันสกิทานาคามีอนาคามีและพระอรหันต์ เพราะนั้น โอ้จะบอกคุณว่าสำหรับผมนะวันนี้ผมไม่ทำอะไรแล้วครับทำใจใสอย่างเดียวเลยครับรับพลังงานที่บริสุทธิ์ของพระองค์ท่านจริงๆครับ
ให้อาจารย์เตรียมตัวไหม เพราะว่าตอนนี้ อีก2 นาที9 โมงครับ
ได้นะว่าความรู้สึกเป็นยังไงเนาะ
ขออนุญาต
พี่บวย
ครับ
ยึดไว้ยืนตรงนี้เลยนะคะห้ามไปไหนแล้วค่ะ
เหรอครับได้ครับผม
ล็อกตัว
ได้ครับฝนอาจารย์สายฝนเชิญครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวนะคะพี่คุณสายฝน
เป็น ค่ะ
รถทะเบียนยหญิงทอทง5035กรุณาขยับรถด่วนนะคะ ยหญิงทอทง5035ค่ะ
ยี่ห้ออะไรบอกไหมครับ
โตโยต้าอัลติสค่ะ
โอเค เป็นครับอาจารย์สายฝนครับ
จริงๆเราทราบกันนะคะว่าน้องยดาเนี่ยคือเป็นดาราที่มีชื่อเสียงมากๆเลยอยากรู้ว่าคิดอะไรทำไมถึงมาเรียนไพ่พรหมยานอยากรู้มากเลยค่ะ
ต้องถามว่าอาจารย์ทักยังไงบ้าง
โอ้ใช่
ใช่ไหม ต้องถามว่าอาจารย์ทักยังไงพออาจารย์ทักปุ๊บก็เลยดึงเข้ามาเป็นแบบนี้ ลองดูสิจ๊ะแล้วฟังสิจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้หนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอลูกหลานหลวงพ่อพระราชพรหมยาน แล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์พรหมยานทุกท่านค่ะ ก็ เล่าให้ฟังเลยนะคะ เป็น ความลับนิดหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เล่าที่ไหนค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ค่ะ หนูก็ปฏิบัติธรรมเนอะแล้วก็ศึกษาพระธรรมคำสอนนะคะ ตั้งแต่อายุ 18-19 ค่ะ แล้วก็รู้สึกศรัทธา แล้วก็รู้สึกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ มีเหตุและผล แล้วหนูก็ศึกษามาเรื่อยๆด้วยตัวเองค่ะ จนมีวันหนึ่งค่ะ ได้ฝัน ถึงหลวงพ่อพระราชพรหมยานค่ะ โดยที่ ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อน ใช่ค่ะ ก็ได้ฝันเห็นท่าน แล้วก็ท่านได้ให้ของบางอย่าง แล้วก็ได้พูดบางอย่างกับหนูค่ะ ตอนนั้นก็ รู้สึกว่าอยากรู้ว่าพระที่เราเห็นในฝันเนี่ย ท่านคือใครอะค่ะ จำได้ว่าตื่นขึ้นมากลางดึกค่ะ ตีสี่ตีห้า search Google ค่ะ ว่าพระที่ใส่แว่นแล้วก็ปากแดงเนี่ยคือใคร แล้วสิ่งของที่ท่านให้เนี่ยมีอยู่จริงๆไหม ก็ Google ก็ทำให้หนูได้เจอกับหลวงพ่อพระราชพรหมยานค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ ก็มีเหตุบังเอิญหลายๆอย่างที่ทำให้ต้องได้มาเจอกับอาจารย์พรหมยานค่ะ แล้วก็ได้มาเป็นลูกศิษย์ท่านในรุ่น 69 ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นความเป็นมาที่ได้มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ค่ะ
แล้วน้องยดาเนี่ยคือ upline ผมนะครับก็เป็นคนแนะนำอาจารย์พรหมยานให้ผมรู้จัก เป็น upline ผมเองนะครับก็ นี่ upline ผมนี่ downline ใช่ใช่ไม่ใช่ประเด็นคือผมรู้สึกว่า
แล้วพี่ก็สร้าง downline ของพี่ซะเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย
ก็ เอาจริงๆเรามีของดีเราต้องบอกกันถูกไหมครับใช่ไหมผมว่าเคยพนมมือส่วนตัวเองผมว่า เจอทำรายการช่องส่องผีเนาะแล้วก็เจอคน ที่มีเรื่องแบบนี้เยอะโดยส่วนตัวผม ก็ต้องถามว่าเวลาเข้ามาเยอะเราต้องเลือกวันที่เราต้องเลือกจริงรู้สึกถึงการเลือกจริงผมรู้สึกว่า จะเลือกใครดีผมก็เลยพนมมือยกขึ้นท่วมหัวว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองผมเนี่ยให้ได้เจอครูบาอาจารย์ที่แท้จริงหนึ่งในนั้นก็มาเจออาจารย์พรหมยานครับ โชคดีมาก
เวลาพี่บวยแบบอยู่กับอาจารย์เนี่ย พี่บวยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ได้เรียนครับชอบทำนะครับ
ฝนจะรู้สึกว่าพี่บวยเนี่ยเป็นคน energy พลังเยอะแต่ทุกครั้งที่พี่บวยนั่งกับอาจารย์ฝนจะเห็นพลังความสงบในตัวพี่บวยเยอะมาก
ก็ จริงๆแล้วทำรายการเพื่อต้องการเรียนกับอาจารย์แบบเรียนรัดครับเอาตรงๆเลยแล้วก็ เชื่อว่าเวลาที่รายการที่ผมทำผมจะถามแทนคนที่เรียนอยู่แล้วคนที่รู้หัวใจไพ่บางทีผมว่าซ่อน เวลาทำรายการกับอาจารย์เนาะถ้าเกิดใครได้ดูจะรู้ว่าผมมาซ่อนอะไรบางอย่างอยู่คือ
ค่ะ
เราไม่ได้ไปบอกสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนหัวใจไพ่จะไม่รู้แต่ผมว่าซ่อนว่าอ่านแบบนี้ยังไงความหมายยังไงคือทุกคนไปดูว่าโอ้มันมี อาจารย์นี่คือ
เทคนิค
3 ใบนะเหลี่ยมแบบโอ้โห ซับซ้อนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตั้งใจอยากเรียนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตั้งใจทำคือต้องการเผยแพร่นะครับศาสตร์พรหมญาณนะครับ
คือ ก็ต้องเป็นแบบเหมือนตัวแทนของพวกเราครอบครัวชาวพรหมยานนะคะนี่ก็ต้องขอบคุณพี่บ๊วยด้วยเพราะว่าหลายๆท่านที่ได้มีอาชีพใหม่ แล้วก็ได้ เข้าสู่ทางธรรมด้วยนะคะหลายๆท่านเนี่ยได้เจอหลวงพ่อเนี่ยผ่านรายการสารพันมูเยอะมากไหนใครมาจากรายการสารพันมูบ้างคะยกมือให้ดูนิดนึง อันนี้หน้ามาหรือเปล่าคะอยากถาม
นี่ยังไม่รวมรอบบ่ายนะครับ
ต้องจ่ายใต้โต๊ะมาคนละ500แน่นอนยกเงินยกคำ
ครับ
ก็ดีใจนะคะแล้วก็เดี๋ยวทุกๆคนเนี่ยเราก็จะได้เข้าสู่ช่วงเวลาแล้วก็ พิธีการสำคัญน้องยดามีอะไรอยากจะฝากตอนนี้ผลงานมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามไหมคะ
อย่าให้ฝากมากกว่านี้นะครับทุกวันนี้ยดาไม่ได้พักผ่อนแล้วครับ คือ
ดูดวงเหรอ
เคยคุยกับยดาตอนทำรายการแรกๆหนูจะแบบมีงานทุกวันจนหนูไม่อยากทำงานจริงเหรอครับพี่ทุกวันนี้พี่คะหนูไม่อยากทำงานแล้วหนูทำทุกวัน
หนูอยากพักบ้าง
หนูทำงานทุกวันเลยก็ขออวยพรในฐานะผมตัวแทนแล้วกันเนาะผมเชื่อว่าอาจารย์อยากให้อวยพรให้ลูกศิษย์ทุกๆท่านนะครับมีงานทุกวันนะครับมีรายได้ทุกวันได้ช่วยเหลือคนทุกวันนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนได้ทำสมาธิดีไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่บัวและน้องยดาด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะตอนนี้ เรากำลัง